JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ ก็ตามรูปตามอายุเลยนะคะ พอรถปี 96 ค่ะ toyota ท้ายโด่งนะคะ รถปี 96 ราคา 29,500 บาท ราคาตามสภาพ เครื่องดี เครื่องเดิมๆ กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์เย็น รถพร้อมใช้ เล่มพร้อมโอน ภาษี 69 มาในราคาเบาๆนะคะ กันแดดกันฝนกันได้สบายเลยนะคะ ท่านใดมีความจำเป็นต้องการใช้รถยนต์และมองหาราคาประหยัดแบบนี้ ท่านสามารถจัดไปใช้ได้นะคะ รถอยู่กบินทร์บุรีค่ะ สนใจโทรคุยกันก่อนนะคะ โทรอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ให้แล้วสำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ